สร้างปูเลยเนาะ
เอาไว้ก่อนจะได้
คุณเนเน่สนุกสนานเลยครับครับผม
เอาไว้ก่อนนะค่อยว่ากัน
มีคนให้หนูอะลูกเสื้อมี
สวัสดีห้าสิบท่านด้วยนะจ๊ะ
เป็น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 คนมีอายุแล้วอ่ะเขาบอกว่าให้ให้น้องนกยูงเสื้อเป็นเสื้อลูกเป็นเสื้อ
ทุกคนที่ขากล้องตั้งไว้นะคะ แล้วก็เอฟอวยพรให้ FC ด้วยกันได้นะคะเข้ามาได้
ใช่ครับ
ก็
นะเข้ามาเลยค่ะ
อ่าถือโอกาสอวยพรเลยครับ รวมๆเลย
ก็ถือโอกาสนี้นะครับ ถือโอกาสวันนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านนะครับอ่าไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรืออยู่ต่างแดนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ ด้วยอายุนะสุขภาละนะครับ ก็พรอันใดอันประเสริฐนะครับ
อะไรอีกแล้วลุง
ย่าชี้มายืนข้างเลย
ก็ มาค่ะมาค่ะ ก็จริงๆเนี่ยวันปีใหม่เนาะปีเก่าคือมันผ่านมาเราเยอะแยะมากมายนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกช่องนะคะยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ FC ทุกท่านที่อยู่ในที่ประเทศไทยเราแล้วก็ที่ต่างประเทศนะคะ ที่รับชมเอ่อลุงพลป้าแตนแฟมิลี่มาตลอดปีนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีชีวิตที่ดีๆ ขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ในปีนี้ปีหน้าปีต่อไป ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ คนที่ดีๆ เรื่องราวที่ดีๆ การงานที่ดีๆ แล้วก็ FC ที่ดีๆ รักทุกคนมากๆนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กันให้กับลุงกับป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เราก็สู้ต่อไปค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครั
สวัสดีปีใหม่นะคะ
บ
สวัสดีปีใหม่
รักลุงพลป้าแตนครับ
ขอบคุณค่ะ เค้กเค้กค่ะเค้กมาเนี่ย
ระวังเค้กนะคะ
มีเค้ก
อ่าเนื่องในวันอ่าดีถีขึ้นปีใหม่นะครับ ก็มีเค้กนะครับ
เรากินเค้กกันอีกแล้วค่ะเรา
นี่
อ่ะกินคนละคำสองคำเนาะ
เค้กของ
รอ
FC บ่าวชิปะแปงนะคะ
นี่เราลืมบอกไป.